สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Ladies and gentlemen โปรดดูวิดีโอแนะนำเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมค่ะ โปรดเก็บสัมภาระที่มีค่าไว้กับตัวของท่าน หากมีเหตุฉุกเฉินให้ท่านกรี๊ดออกมา กรี๊ดออกมาอีก กรุณาปิดแอปหาคู่ก่อนรับชมการแสดง เพื่อให้ท่านรับชมการแสดงแบบจุใจ ส่วนท่านที่กำลังยืนกลึงอยู่ ขอให้ท่านฟ้อนออกมาได้ตามอัธยาศัย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส
ขอบคุณค่ะ
สตอรี่ คลิปนี้ก็มาอัปเดตคิวงานของระเบียบวาทะศิลป์อีกเช่นเคยค่ะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอฟ ซี แฟนคลับไปให้กำลังใจระเบียบวาทะศิลป์กันได้ที่ ปตท วี ที กรุ๊ป ตำบลห้วยป่าหวาย อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีนะคะ มาอัปเดตกันต่อเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ชมรายการขอกอดหน่อยที่มีน้องทับทิมอัญญาลินนะคะ เป็นพิธีกร ก็รีบเข้าไปรับชมเลยนะคะ ไปชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook ของพ่อเอ๊ะนะคะ แล้วก็กดลิงก์เข้าไปรับชมได้เลยค่ะ รายการนี้ก็สัมภาษณ์พ่อเอ๊ะและน้องต้าวหยองนะคะ ถึงเรื่องราวต่างๆที่คุยกันแบบสบายๆนะคะ แล้วก็น้องต้าวหยองก็ตอบคำถามได้ดีมากๆในรายการนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องต้าวหยองและของพ่อเอ๊ะ ใครที่ยังไม่ได้รับชมลองเข้าไปชมย้อนหลังกันดูนะคะ น่ารักมากๆทั้งพิธีกรนะคะ แล้วก็แขกรับเชิญค่ะ